สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง มาตามเรียกร้อง ของเสี่ยเบียร์นะคะ ว่าให้ถ่ายรถผมหน่อยเสี่ยเบียร์บอกนะคะ ตอนนี้ก็ทำการลงสีเกาะเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งที่เราโป๊ะเมื่อวานนะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราโป๊ะไว้นะคะ แล้วก็ขัดนะคะ อันนี้ก็ ลงสีดำนะคะ ช่างตอนนี้ก็ เปิดเพลงแล้วค่ะ จะขัดนะคะ กินข้าวยัง อันนี้ก็มาโป๊ะนะคะ โป๊ะเสร็จแล้วก็ขัดนะคะ ฝั่งนี้โป๊ะเสร็จแล้วก็ขัดนะคะ ส่วนรถเสี่ยเบียร์ก็ตรงไหนที่โป๊ะเสร็จนะคะ ก็รอขัดเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ ช่างก็ทำควบค่ะ อันนี้ก็เพิ่งลงไว้นะคะ เพิ่งลงไว้นะคะ มาให้แกมาขัดก่อนนะคะ เนี่ย เพิ่งลงสีไปนะคะ เมื่อวานก็เป็นตัวนี้นะคะ โปะเสร็จแล้วนะคะ ก็ขัด เป็นความคืบหน้านะคะ ของรถเสี่ยเบียร์เดี๋ยวเรามารอติดตามตอนที่เสี่ยนกลงสีรองพื้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าไปหว่านข้าวมานะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะจะเดี๋ยวจะรวมคลิปให้ดูนะคะ จะถ่ายไป จะถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงให้ดูนะคะ ไอ้ส่วนตรงนี้ เราลงทินเนอร์ไปค่ะ เอาทินเนอร์ป่ะวะแลกเกอร์นะคะ แล้วมันไม่ค่อยสวยนะคะ เราก็ต้องขัดออกนะคะ ขัดพ่นใหม่ค่ะ เพราะว่าหัวเนี่ยลงแค่รอบเดียวนะคะ อันไหนไม่สวยเราลงแล้วไม่สวยแล้วก็ขัดแล้วก็ค่อยลงใหม่นะคะ เพื่อความสวยนะคะ เพื่อความปัง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้เสี่ยนกกำลังลงสีนะคะ ลงสีกระบะแล้วค่ะทุกคน เห็นไหม กำลังไล่ลงสีนะคะ ไปใกล้ๆหน่อยหนึ่งนะคะ อือหือ เหม็นสีมากเลย อยากจะบอก นี่ จัดให้ตามของเสี่ยเบียร์ค่ะ เสี่ยเบียร์ ตอนนี้กำลังลงสีกระบะนะคะ เสี่ยเบียร์ ดูนะคะ สีกระบะเรา โอ้โห เพิ่งได้สามช่องจ้า สวยน่ะ ยิ่งมองยิ่งสวยน่ะทุกคน คืออยากให้เห็นด้วยตาเปล่า และอยากเห็นตอนที่มันตากแดดอ่ะ คือจะแบบจะสวยมากเลย อือหือ หอมเลยค่ะ บรรยากาศลงสีนะคะ ฝนตกปลายปลายปลอยปลายนิดหน่อยนะคะ มันตกนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามีพัดลม แล้วก็หันมาดูฝั่งทางนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ อืม ก็จะเงากว่าตัวเลข ตัวตัวรถนะคะ ก็จะสวยกว่าตัวรถนิดหน่อย เนื่องจากว่ามันเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะคะ โอ้โห สวยมากค่ะ จะให้ดูรอยที่ เรา มันบุบนะคะ ไหนนอ หาไม่เจอเลย เนื่องจากว่าโป๊ะแล้วก็ทำสีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มันมองไม่เห็นเลยค่ะ มันต้องใช้เอ่อ เม็ด สวยมากเลยค่ะ อันนี้รอให้มันแห้งนะคะ แล้วก็ส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าก็อยู่ไกลมากเลยข้างบ้าน <laughs> ก็เป็นลุงนะคะ ถ้าพี่นก พี่นกก็จะเรียกลุงนะคะ ส่วนโบโบก็จะเรียกพ่อเนาะ เพราะว่าโบมาเป็นลูกสะใภ้นะคะ โบต้องเรียกพ่อ ส่วนพี่นกก็ต้องเรียกลุงนะคะ นี่อีกมุมนึงค่ะ สีกระบะนะ บันไดเนี่ย นี่ โอ้ สีสวยนะ สวยอ่ะทุกคน โอ้ สวยมากเลย เนี่ยมันสีเปลี่ยนแล้วน่ะ เป็นสีม่วงนะคะ มายืนอยู่ตรงนี้ สีม่วงอ่อนๆเนาะ อือหือ ตอนนี้ช่างนิ่งมากเลยค่ะ นี่ยังไม่ได้ลงเอ่อ แลกเกอร์นะคะ ยังสวยขนาดนี้เลยอ่ะ ติดจมูกด้วยนะคะทุกคน <laughs> ลงทุนขนาดไหนจะว่าเอา ช่างค่อยๆปานีตนะคะ ปานีตฝีมือ ปานีตแบบพ่นสีนะ แบบ สวยงามค่ะ เราจะพาไปดูใกล้ๆนะ สวยค่ะ ถ้ามุมนี้ก็จะเป็นสีฟ้าๆนะคะ หันไปฝั่งโน้น <laughs> แดดนะคะ ฝั่งโน้นแดดส่องเข้ามานะคะ ถ้าเป็น อยู่ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ สีนะคะ สวยค่ะ โอ้โห สวยมาก แล้วก็จะเมาสี อื้อหือ อื้อหือ ตอนนี้ก็ลงข้างหลังนะคะ น่าจะ อันนี้ก็เป็นรอบแรกนะคะ น่าจะลง ก็ประมาณรอบสองรอบนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ ไล่สี เดี๋ยวให้ดูนะคะ ฮึบ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างในก็น่าจะพ่นแล้วนะคะเนาะ ตรงหัว เห็นบอพี่น้อง สีเนี่ย ถ้ามีเสียงลมก็ขอโทษนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ข้างหลังพัดลมค่ะ เหม็นสีนะคะ เรา โอ้โห สุดยอดนะคะ ก็สิออกมาคันหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใช้เวลานะคะ ขอเวลาเสี่ยเบียร์หนึ่งเดือนนะคะ <laughs> เสี่ยเบียร์บอกว่าผมให้สิบวันอะเสร็จ ขอหนึ่งขอหนึ่งเดือนไป เพื่อเก็บรายละเอียดนะคะ ทุกคนเก็บรายละเอียดแล้วก็เช็ค ทุกอย่างให้พร้อมนะคะ ให้ให้สวยงามอ่ะ อือหือ ค่ะทุกคน เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ตอนเต็มคันนะคะ ตอนเต็มกระบะท้ายข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ตอนนี้เสี่ยนกก็ กำลังพ่นนะคะ อ่าตัว กระบะข้างนะคะ กระบะข้างฝั่งนู้นเสร็จแล้วค่ะแล้วนี่ต่อตูดนะคะ แล้วอีกฝั่งข้างหนึ่งนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลา พอสมควรนะคะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าหรือออกมายังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ ขอตัวเพจกับเขากันพี่น้องเอ้ยคำแล้วนะคะ แล้วพอกันไม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ช่องสาวโบสายลุยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เสี่ยเบียร์ ถ้าเสี่ยเบียร์ดูอยู่นะคะ พี่เดี๋ยวหนูอัพอัพให้พี่ดู นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรนะคะ เพราะว่ายังไงมันน่าจะเต็มตัวพรุ่งนี้อยู่แล้วแหละนะคะ ถ้าดูช่องหนูไม่ได้ก็ดูช่องเผื่อพี่นนท์รถดำซิ่งเขามารีวิวนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ สำบายดี สวัสดีค่ะ